ซูเปอร์ฮีโร่2ตัวที่โด่งดังที่สุดในโลกตีกันในหนังเรื่องเดียวกันเนี่ย ถามว่าใครจะไม่อยากดูครับ Batman v Superman Dawn of Justice หนังเรื่องนี้นะครับถูกกำกับโดย Zack Snyder ผู้กำกับหนังเรื่อง 300 Watchmen แล้วก็ Man of Steel นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหนัง 3 เรื่องนี้เพื่อนๆก็น่าจะเคยดูกันมาบ้างแล้วเนาะเพราะว่าแต่ละเรื่องก็ดังๆทั้งนั้น นอกจากนี้นะครับยังนำแสดงโดยนักแสดงเก่งๆ มากมายเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Ben Affleck Henry Cavill Amy Adams Gal Gadot Jesse Eisenberg แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ ตอนที่ผมได้รู้เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ครั้งแรกเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่เขาประกาศออกมาเนี่ย ผมตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่าแบบเฮ้ยแบทแมนสู้กับซูเปอร์แมนเนี่ยนะ my god คือไม่เคยคิดเลยนะครับว่าจะได้เห็นหนังอะไรแบบนี้ แต่ทีนี้เนี่ยพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับเราก็ได้เห็นข่าวอะไรมากขึ้นครับว่ามันมีปัญหานะต้องมีการแก้ไขบท ต้องมีการเลื่อนการฉาย นอกจากนี้เนี่ยยังมีการพยายามเปลี่ยนหนังเรื่องนี้ให้กลายเป็นเหมือน prequel ของ Justice League อีก ทีนี้เนี่ยพอหนังมีข่าวอะไรแบบนี้เยอะๆเข้าเนี่ยผมก็เริ่มเป็นห่วงนะครับว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนแน่ แล้วมันจะออกมาดีจริงๆหรือเปล่า ซึ่งเอาตามตรงนะครับ เท่าที่ผมดูมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นไปอย่างที่ผมกลัวไว้จริงๆนะสำหรับพล็อตเรื่องของหนังภาคนี้นะครับ เอาจริงๆเนี่ยอธิบายยากมากเลยนะ เพราะว่ามันมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ผมก็จะพูดเฉพาะส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วกันนะฮะ คือหนังเรื่องนี้เนี่ยเกิดหลังจาก Man of Steel 18 เดือนนะครับ Bruce Wayne หรือว่าแบทแมนของเราเนี่ยอยู่ในเมือง Metropolis ด้วยนะครับ ตอนที่เหตุการณ์ใน Man of Steel เกิดขึ้น แล้วก็เหมือนกับว่าทำให้แบทแมนเนี่ยรู้สึกว่าไอเอเลี่ยนตัวนี้มันต้องถูกกำจัดแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเกิดมีพลังเยอะขนาดนี้วันหนึ่งถ้าเกิดมันเลิกเป็นคนดีและกลายเป็นผู้ร้ายขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้อะไรประมาณนี้นะครับแบทแมนก็เลยเหมือนกับว่าพยายามวางแผนทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพื่อจะออกไปสู้กับซูเปอร์แมนเพื่อไปจัดการนะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ที่ทำให้มีอะไรที่ต้องแบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้เหรอไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าพูดแค่นี้แล้วกันเนาะเรามาเริ่มพูดถึงในส่วนของบทก่อนเลยนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนต้นเรื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะ ตอนที่เขาพยายามจะเชื่อมโยงบรูซเวนเข้ากับเหตุการณ์ใน Man of Steel เนี่ยคือเลิศมากๆนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับ ส่วนที่เจ๋งที่สุดเนี่ยก็คือแบทแมนนั่นเอง มันทุกอย่างมันเป๊ะมากแล้วมันดูดีมากๆเลยนะครับ เรียกว่ายกมาให้ 2 นิ้วเลย แต่ทีนี้เนี่ยปัญหามาอยู่ตรงที่ว่าหนังทั้งเรื่องความยาว 2 ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับ มันไม่ได้เจ๋งเท่ากับฉากเปิดเรื่องสักนิดเลยครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นฉากเจ๋งๆ เอามาต่อกันแบบมึนๆนะครับ คือการเล่าเรื่องหรือว่าการ flow ของตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ปะติดปะต่อกันเลยอะเอาจริงๆนะ พอมาคิดดูดีๆแล้วนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยประกอบไปด้วย 5 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่1นะครับก็คือ Stand Alone ของ Batman นะฮะก็คือเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ค้างคาวเวอร์ชันใหม่ ส่วนที่2เนี่ยก็เหมือนกับเป็นภาคต่อของ Man of Steel แบบเล็กๆนะครับแบบพูดถึงเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากหนังภาคที่แล้ว อันที่3เนี่ยก็คือในส่วนของ Lex Luthor นะครับพูดถึงว่าแผนเขาเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนที่4เนี่ยก็คือ Batman สู้กับซูเปอร์แมนนะครับและส่วนที่5เนี่ยก็คือการ set up Justice League นั่นเอง ซึ่ง 5 ส่วนนี้มันก็เจ๋งทุกอันนะ แล้วผมก็อยากดูทุกอันด้วย แต่ว่าการที่เอา 5 เรื่องนี้มายัดในหนังเรื่องเดียวอ่ะ มันทำให้การพัฒนาในส่วนต่างๆ มันแบบมัน ไม่สามารถอะนึกออกปะคือเวลามันไม่พอไงครับทำให้พอเราดูแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าทั้ง 5 เส้นเรื่องนี้มันไม่มีอะไรสุดสักอย่างเลย แล้วพอเราดูเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันง่ายไปหมด แล้วมันก็ไม่ค่อย make sense เลยนะครับ ถ้าเกิดมานั่งคิดดีๆแล้วเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเหตุการณ์ในหนังเรื่องนี้เกิดขึ้นได้เพราะความฟลุกแล้วก็ความบังเอิญอะไรซะส่วนใหญ่เลยแหละ นอกจากนี้นะครับผมขอคอมเมนต์ในส่วนของการ set up Justice League หน่อยนะ ว่ามันทำออกมาในลักษณะที่ผมคิดว่าง่ายเกินไปอ่ะคือตอนแรกเนี่ยผมก็รอดูเหมือนกันนะครับว่าเขาจะทำออกมาในรูปแบบไหน แต่กลายเป็นว่าในหนังเนี่ยมันออกมาในลักษณะที่ง่ายแล้วก็แบบ แค่นี้หรออะไรเงี้ย คือมันไม่ได้ทำออกมาได้ดีในระดับที่ผมหวังไว้นะครับ ในส่วนของทางด้านการแสดงนะครับ ผมมองว่าตัวละครเก่าๆที่กลับมาจาก Man of Steel เนี่ย ก็ทำได้ดีทุกคนตามบทที่ได้รับไปนะฮะว่าคนที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยก็คงจะไม่พ้น Henry Cavill ในบทซูเปอร์แมนนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าในภาคนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นอะไรมากขึ้นเกี่ยวกับตัวเขานะ แล้วก็แบบว่าเหมือนกับมันไม่ได้เหมือนกับภาคที่แล้วไงทำให้เราได้เห็นมิติของตัวละครมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวละครใหม่ๆนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคนบ่นกันเยอะมากเลยนะฮะ อย่าง Ben Affleck ในบทแบทแมน Gal Gadot ในบท Wonder Woman แล้วก็เจสซี่ไอเซนเบิร์กในบทเล็กซ์ลูเทอร์เนี่ย โดยส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่า 2 คนแรกทำได้ดีมากเลยนะ โดยเฉพาะ Ben Affleck นะครับ คือผมมองว่าแบทแมนเวอร์ชันนี้เจ๋งโคตรๆ แล้วแบบรู้สึกว่ามันเท่มากจนผมลืมคริสเตียนเบลไปเลยเอาจริงๆนะ ส่วน Gal Gadot นะครับ ตอนแรกเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นห่วงเลยแหละ เพราะว่าเท่าที่เห็นมาเนี่ยยังไม่รู้สึกว่าจะทำ Wonder Woman ออกมาได้ดียังไง แต่ว่าพอไปดูหนังเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเป็นห่วงแล้วฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยากดูหนังของปีหน้าแล้วด้วยซ้ำนะครับ ที่จะเป็นหนัง Wonder Woman Standalone ส่วนเจสซี่ไอเซนเบิร์กเนี่ยผมมองว่าน่าสนใจนะ คือผมมองแล้วผมเข้าใจแหละว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ชอบ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยยังไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ แต่ก็เอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยโอเคแหละเนาะกับตัวละครที่แบบมีชื่อว่า Lex Luthor คือผมรู้สึกว่ามันแบบดูไม่ค่อยเข้ากับโทนหนังเท่าไหร่ครับ มันแบบ ตลอดเวลาเลยแล้วมันแบบดูน่ารำคาญนะครับบางทีสำหรับในส่วนของทางด้านเทคนิคนะครับก็มีทั้งชอบและก็ไม่ชอบแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับเรามาเริ่มจากส่วนที่ผมชอบก่อนเลยดีกว่า อย่างแรกเนี่ยก็คือการถ่ายภาพนะครับผมมองว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยถ่ายภาพสวยมากๆเลยนะและที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโทนสีหรือการใช้มุมกล้องเนี่ยมันเหมือนหลุดออกมาจากหนังสือการ์ตูนแบบจริง ๆ เลยนะครับฉากแอคชั่นครับผมมองว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีโคตรๆเลยนะครับคือถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีเยอะเท่าที่ผมหวังไว้นะ แต่ว่ามันทำออกมาได้เจ๋งมากๆเลยนะครับทุกฉากเนี่ยดูมันดูสนุกแล้วก็เรียกว่าไม่ผิดหวังแหละ ในส่วนของดนตรีประกอบนะครับ โดย Junkie XL แล้วก็ Hans Zimmer เนี่ย โดยส่วนใหญ่นะผมมองว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลย เพราะว่ามันมีเสียงที่แตกต่างแล้วก็ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับ แต่ว่ามันก็มีอยู่บางฉากเหมือนกันนะที่ผมรู้สึกว่า ดนตรีประกอบมันไม่ค่อยเข้ากับฉากของหนังเท่าไหร่แล้วแบบมันดูโดดๆนะครับทีนี้ก็มาถึงส่วนที่ผมไม่ชอบบ้างนะครับอันแรกสุดเนี่ยก็คือการตัดต่อเลยนะฮะซึ่งผมมองว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นส่วนหลักๆอย่างหนึ่งเลยนะที่ทำให้ผมไม่ชอบหนังเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะว่าลักษณะการเล่าเรื่องเนี่ยมันแปลกมากๆเลยนะครับคือเหมือนกับว่าเรากำลังดูฉากหนึ่งอยู่ใช่ไหมแล้วแบบมันกำลังบิวอัพอยู่มันก็แบบปึ๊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 บแล้วอยู่ดีๆเนี่ยหนังมันก็ตัดไปอีกเรื่องหนึ่งเฉยเลยนะแล้วมันก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็อยู่ดีก็ตัดไปอีกแล้วคือตัดไปตัดมาแล้วแบบอารมณ์มันไม่ต่อเนื่องอะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยมันมีลักษณะที่เรียกว่าแปลกมากๆอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะมีแบบใช้เฟดดำแบบปึ้ง ปึ้งอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยนะแบบทำไมต้องใช้อะไรแบบนั้นด้วยเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันขาดตอนมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าเสียดายมากๆเลยเพราะว่าใช้ไม่คุ้มเลยก็คือการใช้กล้อง IMAX นั่นเองซึ่งผมมีโอกาสได้ไปดูในระบบ IMAX 70 มิลลิเมตรมานะครับซึ่งผมก็หวังไว้ค่อนข้างสูงเลยแหละเพราะว่าจอมันใหญ่มากเลยใช่ไหมคือฉากที่ใช้กล้อง 70 มิลลิเมตรมันไม่คุ้มเลยมันเป็นฉากที่ไม่ควรจะใช้ด้วยซ้ำไอฉากที่ควรจะใช้ทำไมไม่ใช้อะไรเงี้ยคือผมดูแล้วผมหงุดหงิดมากเลยนะอ๋อแล้วก็ก่อนจะจบนะครับต้องบอกก่อนว่าหนังเรื่องนี้ไม่มี end credit scene นะครับไม่ต้องรอเนาะเพราะว่าผมรอมาแล้วมันไม่มีอะไรสรุปแล้วในภาพรวมนะครับหนังเรื่อง Batman v Superman Dawn of Justice เนี่ยก็ทำออกมาได้โอเคนะคือมันก็ไม่ได้ดีแล้วมันก็ไม่ได้แย่นะครับแต่คือนึกออกไหม Batman v Superman เนี่ยผมหวังไว้มากกว่านี้นะครับแล้วผมก็คิดว่าเท่าที่ดูจากหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีอะไรเจ๋งๆเยอะมากเลยนะเพียงแต่ว่ามันไม่สามารถเอามาร้อยรวมกันให้มันเป็นหนังที่ออกมาดูแล้ว smooth ดูแล้วต่อเนื่องกันได้เพราะฉะนั้นผมก็จะขอบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่อง Batman v Superman Dawn of Justice เนี่ยไปดูตั๋วราคาถูกก็พอแล้วนะครับถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับติดตามข่าวสารของเพจได้ใน Facebook ใน description box ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย